เราจะไปบุก Warner Brother ถึงแล้วค่ะทุกคน Warner Brother ไรกาแกเขาช่วยรีบๆพูดสิอย่าให้ฉันเอิ่มนานมันดูโง่อะมีบ้านไหนที่แบบเด็กโง่บ้างไหมกูจะได้อยู่บ้านหลังนั้นอีดอก
ขอโทษขอโทษ
แล้วคือเราเดินนำขบวนมาเลยค่ะทุกคน
เงยอะเงยเงยขึ้นหมด
ของเราจะดูไม่ค่อยแบบมีมารยาทเราจะดูรุนแรงหน่อย
ใช่
โอ้ เฮ้ยน่ารักอ่ะถึงแม้ว่าจะฟังเขาไม่รู้เรื่อง เสียงดังมาก่อนแก เรากำลังจะก้าวเข้าสู่กระทรวงเวทมนต์แล้วทุกคน โอ้โห โอไฮโอโกซามาไท ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Diamond Pollawat นะครับวันที่หก อี พี ที่หกแล้วมั้งทุกคนจำไม่ได้เหมือนกันนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่ Diamond จะ in Japan วันสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนเป็นไงบ้างมีใครได้ดูตั้งแต่คลิปที่หนึ่งถึงคลิปที่ห้าที่หกเลยไหม ก็จะบอกว่าสนุกทุกวันเลยนะครับทุกคนและตอนนี้เราก็อยู่กับนี่เลยภูเขาไฟฟูจิโกะซังนะครับกับนี่ทะเลสาบคาวาคุจิโกะนี่และวันนี้ค่ะทุกคนนะฮะเราจะไปบุก Warner Brother นี่เออแต่เราไม่ได้ไปคนเดียวทุกคนใครที่เคยดูเราแกะ art toy จาก Harry Potter ภาพยนตร์ชื่อดังใช่ไหมวันนี้ค่ะมันคือยายโบ๊ทเนี่ยเขาเผลอพูดเอาไว้นะว่าถ้าครบ หนึ่งหมื่น วิวเขาจะพาเราไป Warner Brother แล้วคลิปนี้พิเศษมาก
ยังไง
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยขอคลิปนี้ถึงหมื่นวิว
ว้าย
หมื่นวิวยังกดกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเพราะว่าเราจะไม่ได้มาแกะแค่อันนี้อย่างเดียว
เออ เออเออ เอาอย่างนี้ถ้าถึงหมื่นวิวนะเดี๋ยวจะไป
ไปไหน อีกอะ
Warner Brother ที่ญี่ปุ่นเออ
ว้ายซึ่งมันเกินหมื่นวิวไงมันไปถึงหมื่นหกแล้วมั้งตอนเนี้ยก็ขอบคุณทุกคนเลยนะฮะที่เข้ามา support นะฮะหรือยายโบ๊ทมันเป็นคนปั่นวิววะเอาดีๆมันอยากหาเรื่องมาหรือเปล่าทุกคนว่าไงวันนี้เขาไม่ได้มาธรรมดานะฮะเขามากับบ้านซิลิเทลีนบ้านแห่งความแบบดุร้าย มาแบบ อย่างนี้เลยมาแบบงูเขียวงูจงอางเลยเขาจะพร้อมแล้วนะฮะไปพบกับโบสลินเลยค่ะ ว้าย ว้าย ว้าย
บ้า
อ่ะทักทายหน่อยค่ะทักทายหน่อยค่ะ
ทำไมเป็นแบบดุร้ายอ่ะสวัสดีค่ะ
เออคาถาหนึ่งทีค่ะ
เอาละกินน้ำบ่ อุ้ยต้องกันดีขนาดนั้นเลย
เอออุ้ยพี่เช็คพี่เช็คพี่เช็ค
อุ้ย พี่เชฟพี่เชค
แวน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 
ภาพ แวนแวนแวนที่ไหนก็ไม่รู้ว่ายูเนียนมอเออผ้าพันคอนะคะจาก
ยูเนียน
Warner Brother
ว้าว
เสื้อก็จาก Warner Brothers ค่ะ
ว้า
แล้วก็โค้ทจากซาร่าค่ะ
เอ อกางเกงค่ะ
กางเกงจากตึกแดงค่ะ
เออรองเท้าค่ะ
รองเท้าจาก Shopee ค่ะ
เออตังหูค่ะ
จากเอ่อตลาดอินดี้ค่ะ
ฟันฟันค่ะ
ไม่
ฟันจากไร่ข้าวโพดค่ะ
พ่อแม่ค่ะ
ว้ายอ้าววันนี้วันนี้ยังไงครับพี่โบ๊ท
ยายแจ๋วให้มา วันนี้ก็จะพาไป Warner Brothers นะคะ
แกเคยไปหรือยัง
ยัง
อ้าวแล้วแกบอกชุดฟางจากบนนั้นไปเอามาจากไหน
สั่งสิคะซื้อ
อ๋อ
fit check fit check
พี่เช็คพี่เช็คค่ะเสื้อโค้ทจากซาร่าค่ะ
อ่า เออ
Heattech จาก Uniqlo ค่ะ
Uniqlo
กางเกงจาก ซี เค ค่ะ
อ่า
Calvin Klein Calvin คงคอนคายอะไรก็ไม่รู้
เออพี่มาร์ค พี่มาร์ค
รองเท้าจาก New Balance ค่ะ
เออ
กางเกงในดูด้วยไหมคะ
ดู
วันนี้ธรรมดาวันนี้เป็นแบบ
เออ นี่ธรรมดาเหรอ ดูธรรมดามากเหรอ
ว่าจะบอกว่าวันนี้คือท้าความหนาวมาก
เออ อืม
นี่ฉันใส่ Heattech แค่ตัวเดียวข้างใน
เอออุ้ยหนาวปะถามจริง
ธรรมดามาก
หนาวไหมไม่รู้ขนนมตั้ง
What อ่าโอเคเดี๋ยววันนี้ค่ะพี่ม่อนกับพี่โบ๊ทเนี่ยจะพาเพื่อนๆนะคะไปตะลุย
เออ
Warner Brothers ที่ Japan ว่าเขามีอะไรบ้างคร่าวๆหน่อยได้ไหมคร่าวๆคร่าวๆนะ
ใช่ คร่าวๆก็คือมันเป็นอ่าการจำลองสตูดิโอที่ถ่ายทำ Harrypotter ตั้งแต่ภาคหนึ่งถึงภาคเจ็ดเลยอ่า
อ่านอกจากเตรียมตัวไปดูแล้วเตรียมตังค์หรือยังคะ
ยังไงเตรียมตังค์ไปซื้อแล้วด้วย <laughs> เออพร้อมล้มละลาย
พร้อมล้มละลาย อ่ะเดี๋ยววันนี้มาดูว่าเอโบ๊ทกับพี่เดมอนเนี่ยจะได้อะไรกลับบ้านบ้างเดี๋ยวไปเจอกันที่
อืม
Warner Brothers เลยค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคน Warner Brothers ตอนนี้นะคะเราได้ตั๋วเข้าตอนเที่ยงครึ่งแต่เวลาคนไทยเวลากระเทยไทยเนาะมันไม่มีอยู่จริง
มาถึงก็
พี่ดอก
มาถึงก็ครึ่งเลยเนี่ย
แล้วนี่ทุกคนถ้าทุกคนสังเกตให้ถ้าทุกคนสังเกตใช่ไหม
อืม
ฉันถอดเสื้อโค้ทออกหมดเลย เพราะว่าเราจะมาซื้อเสื้อคลุมที่นี่ค่ะ
ใช่
ยายโบ๊ทก็สู้นะคะ
เออ
วันนี้อากาศกำลังดี
ใช่
ที่นี่มีลมแบบ เย็นสบายใจเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศดีกว่าทุกคน
เออ
เป็นไงคะทุกคนเตรียมตัวที่จะเข้าไปข้างในแล้วไม่ใช่แกคนเดียวนะที่แต่งมาจัดเต็มอ่ะ
เต้นมากแต่ก็
หลบสิหลบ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 นี่ค่ะคนนี้ก็อยู่บ้านเดียวกับแกปะเนี่ย
อยู่บ้านเดียวกัน แต่ตอนเนี้ย
ชื่ออะไรนะเขาชื่ออะไร
สลิธีริน
ไม่ดูจากทรงสีผมเขาแล้ว
จะเป็นอยู่เลือดเลือดบริสุทธิ์ตระกูลมัลฟอย
อ่าเป็นไงแกลองประเมินสถานการณ์ซิว่าคนที่ต่อคิวกันอยู่เนี่ยส่วนใหญ่เขาอยู่บ้านไหนกันนะ
ก็ส่วนใหญ่อะคนจะอยู่บ้านกริฟฟินดอร์กันเยอะ
อ่า
ใช่จะเป็นบ้านของพระเอกอะไรอย่างเงี้ย
แต่วันนี้ฉันขออยู่บ้านเดียวกับแกด้วยได้ไหม
ได้ก็ไปซื้อด้วยกันเลย
เพราะว่ามีความแบบ
ลายลาย
ไร้กาจเฮ้ยไม่นะฉันว่าบ้าน ซิลิทิลีนอะ
เยอะ
เยอะกว่า
พอๆกันพอๆกันส่วนใหญ่แฟนแฟนคลับบ้านสลิธีรินกับกริฟฟินดอร์พอๆกันเลย
กริฟฟินดอร์ อ่าวันนี้แหละ เดี๋ยวฉันจะเข้าไปซื้อ
ไอ
อันนี้นี่
พิสูจน์พิสูจน์ว่าของแท้เอ
อ่าคืออ๋อคือเยบนเนี่ยเขาใส่ผ้าพันคอรุ่นเก่ามา
อ ใช่มันเป็นรุ่น
ก็เลยจะเตะตานักสะสมแฮร์รี่นิดนึงเนาะ
แต่ตานิดนึง
เลิศเลิศอ่ะเดี๋ยวเราเข้าต่อแถวเข้าไปข้างในกันนะคะทุกคนคือเหมือนประมาณว่าเราอะได้ได้ตั๋วรอบเที่ยงครึ่งมาทีนี้เราอะมา
อืม
late อีกแล้วคือเราขับรถมาจากคาวาคุชิโกะเนาะมันก็เลยใช้เวลานานนิดนึงทุกคน โอเค เข้ามาแล้วก็จะเจอนี่เลยยังไงวะเห็นไหมนี่นี
ตัวนี้เป็นฮังการีหางหนามค่ะ
่ คืออะไรนะ
ฮังการีหางหนาม
ว้าวแต่ก้าวเข้ามาเลย
ทำไม
ได้ยินเสียงซาวหรือเปล่า
เออ
ตั้งแต่ซาวเลยแล้วก็ต้อนรับด้วยฮังการีหางหนามอ๋อ
ใช่ เป็นมังกรที่อยู่ในภาคสี่อ่า
เออที่แฮร์รี่เอ่ม
แฮร์รี่สู้เพื่อแย่งชิงไข่ทองคำมา
เออ แกเขาช่วยรีบๆพูดสิอย่าให้ฉันเอิ่มนานมันดูโง่อะมีบ้านไหนที่แบบเด็กโง่บ้างไหม
<laughs> ขอโทษขอโทษ นึกว่าแกจะพูดไม่
ไม่มีเลย
ไม่รู้ไม่ค่อยมีนะ
<laughs> กูจะได้อยู่บ้านหลังนั้นนี่ดอก
ถ้าใครที่แบบไม่ต้องการไกด์เนาะเรามีนี่ digital guide อ่าตัว digital guide ก็คือเหมือนกับเวลาหูฟังที่เราฟังแล้วกดตาม
อ๋อ
number อ่าแต่ทีนี้ที่เนี่ยเขาจะมีแค่ภาษาจีน ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีน ให้มีแค่สามภาษา
ไม่ต้องก็ได้มั้ง
เอาไงดี
อ่า
ไม่ต้องก็ได้
พี่เนยว่าไง
ก็แล้วแต่
โดนสดไปเลย
อ่ะได้เราก็แบบว่าไปตาม feel เราก็ได้ค่ะทุกคน
อันนี้เป็นแผนที่
เข้าตรงไหนก่อน
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูแผนที่ก่อนหุยบรรยากาศดีมาก
มีรอบบ่ายสามครึ่งอะ
อันนี้คือแผนที่นะคะอ่ะปาปาปา
เราเป็นรอบเที่ยงครึ่ง
เอาล่ะเข้ามาแล้วค่ะทุกคนเข้ามาก็จะเจอกับนี่เลย นี่ อ๋ออันนี้น่าจะเป็นภาคแรกเลยไหมพี่โบ๊ท
ใช่อันนี้เป็นแบบภาคแรกๆเลยที่แบบถ่ายทำ
อ๋อ ทุกคนอันนี้เรานะครับก็เข้ามาเจอกับโปสเตอร์นะครับจากภาคต่างๆนี้
ใช่
นี่เขาบอกว่าหายากแล้วนะ
ใช่ตอนนี้หายากแล้ว
ตอนนี้คือไม่อยากเอาเยโบ๊ทเข้ามาแล้วเพราะว่าเขาถ่ายในช่องเขาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวม่อนพาทัวร์เอง
ไม่ไม่ได้ถ่าย ฉันไม่ได้ถ่ายช่องฉันฉันลง story
โอ้
อันนี้ถ่ายได้แล้วมั้ง
ว้า
โอ้ยอันนี้เป็นห้องอาหาร
ว โอ้
มีชุดยูนิฟอร์มแบบทุกโรงเรียนเลยทุกทุก้บ้าน
โอ แล้วเราเดินนำขบวนมาเลยค่ะทุกคน
ทุก เงยอะเงยเดินขึ้นข้างบนดิ
เงยแล้วแม่ นุ้ยนั่นใครคะ
ข้างหลัง
ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ค่ะ คนเริ่มเลยคนแรกพลาดไม่ได้พี่โบ๊ท
คันนี้คือศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ค่ะเป็นผอโรงเรียนของฮอกวอตส์นั่นเองนะ
เออ อุ้ยแล้วเหมือนมากนะแก
ใช่ก็คือเป็นยูนิฟอร์มของจริงเลยเว้ยที่เขาใส่ในแสดงอ่ะ
เออ
พวกแบบยูนิฟอร์มของแท้แล้วก็สัดส่วนสเกลเนี่ยคือคือเป๊ะเวอร์อันนี้ศาสตราจารย์มักกะนาเกา
อ่ะคนที่สองอ่ะวิหมวกหมวกหมวกคัสสัน
อ่า นี่หมวกคัสสันบูบี้ไปหน่อย
เออไฮหมวกคัสสัน
บายอยากรู้ว่าบ้านอะไรอะเอออันนี้ก็จะเป็นแบบ
เออ เฮ้ยแต่โครงหน้าคือเหมือนหมดเลยนะ
ใช่ก็คือทรงผมอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า setting อะเขาเซตไว้เหมือนหมดเลยอ่ะ
อ่ะมาทางนี้ก่อนเลยไหนก็เดินมาแล้ว
อันนี้ขออนุญาตขอโทษทีที่แบบจำชื่อไม่ได้ถ้าคนนี้จะเป็นอาจารย์ที่สอนเกี่ยวกับพืชศาสตร์อันนี้ไง
โพโมนาชื่อโพโมนาอะไรอะ
โพโมนาโพโมนาใช่
อ่าแล้วอันนู้นละอุ้ยเนี่ย
โพโมนาสปอล
คุณคุณหมอหมอดู
ใช่อันนี้จะเป็นเทอร์นี่เออใช่ศาสตราจารย์เทอร์นี่ที่จะเป็น
<laughs> อ่า
อ่าศาสตราจารย์ที่เกี่ยวกับการทำนายอนาคตสอนให้ดูอนาคตจากถ้วยชาหรือภาพพยากรณ์จากลูกแก้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นเหมือนแบบ
อ่า อันนู้นล่ะ
มาดามพอมเฟรต
อ่ะไปดูทางนู้นไปดูทางนู้น
เอาไปดูนู้นไปดูนู้นไม่แน่ใจไม่ชัวร์
คนเยอะมากทุกคนนี่ค่ะอุ้ยหล่อมาก
อันนี้ศาสตราจารย์สเนปค่ะ
ว้าวตัวใหญ่มาก
อันนี้จะเป็นฮาร์กริดกับอีกคนหนึ่งจะเป็นศาสตราจารย์เอ่อแฟรดแฟรดวิก
ฟริกวิก
ฟริสวิกเอ่อจะเป็นแบบคนแค้แล้วก็สอนคอยร้องเพลงสอนแบบร้องเพลงกับสัตว์อะไรอย่างงี้
อ่าเราไปดูตรงนู้นไหมตรงอาหารมา
อันนั้นคือแต้มเหรอ
ใช่อันนี้จะเป็นแต้มคะแนนของแต่ละบ้าน
อ๋ออันนั้น
ก็คือมัน
ตอนนี้ใครนำสุดคะ
ตอนนี้จะเป็นกริฟฟินดอร์นำสุดค่ะเพราะเด็กเรียนเก่งอยู่ว่ากริฟฟินดอร์เยอะ
เออ อ่า
เวลาแบบทำคะแนนพวก
อันดับที่สองอันดับที่สอง
อันดับที่สองจะเป็นอ่าสลิธีรินค่ะอ่าอันดับสามจะเป็นฮัฟเฟิลพัฟและอันสุดท้ายจะเป็นเรเวนคลอ
อ่า เออพี่โบ๊ทนี่อย่าลืมตรงนี้สัญลักษณ์แต่ละบ้านอันนี้บ้านไหน
อ่า อ๋อ อันนี้จะเป็นฮัฟเฟิลพัฟค่ะอันนี้จะเป็นสลิธีรินแล้วก็จะเป็นกริฟฟินดอร์ส่วน
อันนี้ล่ะคะ อันนู้น แล้วไหนอีก
เรเวนคลอจะเป็นนกอ่ะ
อ๋อนกอยู่ด้านด้านโน้นเลยตอนเนี้ยฉันน่ะอยากเข้าไปนั่งในนั้นมากแต่เขาไม่ให้เข้าว่า
เออ ใช่
แกไปเราไปเจาะ detail ใกล้ๆดีกว่าว่า
เจาะ detail ใกล้ๆกัน
จานที่เขากินเนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะดู
อ่า อันนี้ก็จะเป็นอ่าถ้วยน้ำเนาะแล้วก็จะเป็นถ้วยทองเหลืองช้อนส้อมอะไรก็จะเป็นทองเหลืองก็จะเป็นจานเงินเรียงไปจริงๆอาจจะมีอาหารนะเป็นบุฟเฟ่ต์ให้เลยทุกมื้อ
อุ้ย สูดสูด
ใช่อันนี้จะบอกว่าเป็นยูนิฟอร์มอันนี้จะเป็นยูนิฟอร์มของบ้านกริฟฟินดอร์ค่ะ
จริงๆเราพลาดอยู่อันหนึ่งนะ
ยังไง
เราควรต้องซื้อของเข้ามาก่อนจริงๆตอนแรกเราก็นึกว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาซื้อก็ได้แล้ว
ซื้อชุดก่อนใช่ไหมเออ อ่ะ
เราก็เลยไม่เข้าธีมเลย
อ่ะ
อ่ะให้ฉันมีธีมหน่อย
จะได้เข้าธีมเออฉันมีเสื้อแล้วไงฉันจะได้มีผ้าพันคอ
ผูกให้เก๋ๆหน่อยได้ไหมให้เก๋ๆหน่อยได้ไหมให้ดูแบบมีแบบเป็นอย่างนี้หน่อยเนาะ
นี่ให้มันแบบ จะได้รู้ว่าแบบบ้านใคร
อ่ะ อันนี้คือชุดของสามคนนั้น
อ่า อ่าใช่อันนี้คือชุดของสามคนนั้นก็จะเป็นชุดแฮร์รี่อ่ะ
แฮร์รี่รอน
รอนวิสเอ้ยแฮร์รี่รอนวิสลีย์แล้วก็เฮอร์ไมโอนี่ใช่
แฮร์รี่ตรงกลางแล้วก็รอนแล้วก็เฮอร์ไมโอนี่ เออนี่มี prop แล้ว
เป็นบ้านกริฟฟินดอร์เออ
ไป ไปทางฝั่งนู้นบ้างไหมพี่โบ๊ท อ่ะเดี๋ยวเราทัวร์ห้องนี้ก่อนแป๊บหนึ่งอุ้ยนี
แบดเจอร์นะมันชื่อตัวแบดเจอร์
อ่าอันนี้คือบ้านเราเองบ้านของพวกเราบ้านของพวกเราเออั
่ บ้านเราบ้านของเราเองวันนี้นะคร บ
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นชุด
ตรงกลางก่อนได้ไหม
ตรงกลางจะเป็นของเดโกมาฟอยนะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นของอ่าโพรสลิทลินเราจะเป็นชุดแบบชุดแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยจะเป็นแบบว่าเห็นว่าจะมีทั้งหมดสี่
อ่า
layer
อ่า
ข้างในจะเป็นอ่าเสื้อตัวเด็กท้ายแล้วก็จะมีเสื้อกั๊ก
อ่า
อีกทีหนึ่งแล้วก็จะมีเสื้อกั๊กนอกสีเทาอีกทีแล้วก็จะมีเสื้อคลุมอีกทีหนึ่งอ่า
อ่า
นี่จะเป็นชุดนักเรียนหญิงจะเป็นกระโปรงทรงเอ
อ่าโอเคประมาณนี้
อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านเรเวนคลอถ้าตัวละครหลักๆก็จะเป็นลูน่าอ่าลูน่าเลิฟกูดใช่ลูน่าเลิฟกูดก็จะอยู่บ้านหลังนี้จะเป็นเด็กที่ฉลาดมากลูน่าเลิฟกูดจะใส่ชุดประมาณนั้นค่ะเห็นไหมที่มีสร้อยสีฟ้าอีกฝั่งนี้ฝั่งนี้อ่าลูน่าเลิฟกูดใช่ไอการจะเป็นชุดแบบ
อ๋อคนนี้ ตัวกลางใช่ไหม อ๋อตัวริมอ๋อตัวริม
ชูชัง
ของคนที่แฮร์รี่พอตเตอร์เคยแอบชอบอ่าจะเป็นคนแบบออกจีนๆนิดนึงอ่ะชื่อโช
เออ ไม่คือตอนที่ฉันดูอ่ะฉันก็คิดว่าคนนี้เป็นนางเอกนะ
อ่า อืม จริงฉันก็คิดว่าโชเป็นนางเอก
เอออ่ะอีกบ้านหนึ่งบ้านสุดท้าย
อ่ะ อันนี้คือบ้านของฮัฟเฟิลพัฟค่ะ
นี
เออ
่
อันนี้บ้านฮัฟเฟิลพัฟ
นึกถึงอ๋อคนนี
อ่าใช่อันนี้จะเป็นเซดริก
้ love ค่ะ
ดิกอรี่อ่า
หรือว่าฉันย้ายบ้านมาอยู่บ้านหลังนี้ดีกว่า
เออก็ได้นะเซดริกก็จะเป็นแบบว่าอยู่บ้านฮัฟเฟิลพัฟแล้วก็จะเป็นแบบคนที่แบบได้ได้เป็นตัวแทนของเวทไตรภาคีอ่ะได้ไปแข่ง
อืม อ่าดูไม่เอาดีกว่าตายในเรื่องไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนแล้ว
ตลอดนะ
อ่ะก็คือคนตรงกลางเนาะเสื้อตัวนั้นเนาะ
ใช่เขาคือคนกลางแล้วก็คนนี้ขาดไม่ได้เลยพานโล
ยังไงยังไงยังไงพานลง
พานโลของที่นี่แล้วแบบนางคือเป็นตัวสำตัวละครสำคัญในแฮร์รี่พอตเตอร์ทุกๆภาคเลย
เออ
และนางจริงๆนางจะมีสัตว์คู่ใจของนางก็คือเป็นคุณนายแมวอะไรสักอย่างลืมชื่อเหมือนกันเออ
เออ
ก็จะอยู่กับเขาแล้วก็ detail ชุดเห็นปะแกมันจะมีความเก่าความแบบโทรมๆอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วผมอะเขาจะแบบเถิกๆหน่อยเออ
เหมือนมาก
เหมือนมากก็คือแกะจากของจริง
อ่ะ มาบรรยากาศในห้องนี้ตั้งแต่เข้ามาคือถูกต้องมาก
อ่ะยังไง ถูกต้องสุดๆใช่
ตั้งแต่ประตงประตู นี่คือ
โต๊ะอาหาร
คนญี่ปุ่นอ่ะเขาพูดภาษาญี่ปุ่นไงเหมือนประมาณว่าใครจะเป็นคน
เออ
โอ้ my god
เสกเลยเสกเลยเอาไปไปอีกห้องหนึ่ง
เราต้องไปแล้วอ่ะเราไม่มีเวลาได้ถ่ายรูปเลยพี่โบ๊ท
เฮ้ย
หุยน้อยอ่ะ
ไม่ทันไม่เป็นไรอย่างน้อยเราอยู่ในคลิปแล้ว
โอเคไม่ตะกี้ฉันลืมพูด <coughs> คือคนญี่ปุ่นอ่ะเขาเหมือนแบบขอคนแรกใครจะเป็นคนเปิดประตูอีดอกถ้าเกิดกูฟังออกนะเป็นคนแรกแล้วไอ้ห่าเอ้ยน้อยอ่ะ
<laughs> เออ ยังไง เออ ออกไปแล้วใช่ มัวแต่อะไรอยู่ก็ไม่รู้กู
อุ้ยแสงตรงนี้ส่งมากพี่โบ๊ทมาอุ้ยจะมาดูอันนี้ก่อน
สวัสดี
โอเคโอ้
บ๊ายบาย
อ่ะห้องนี้ประมาณไหนไหนลองเล่าซิ
ห้องนี้ก็จะเริ่มต้นเกี่ยวกับการดีไซน์โครงร่างโครงสร้างต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นห้องเมื่อกี้ที่เราผ่านมาจะเป็นห้องที่เกี่ยวกับห้องกินข้าวหรือห้องประชุมนั่นเองเวลาจะมีจัดการเลี้ยงจัดปาร์ตี้หรือรับประทานอาหารกลางวันหรืออาหารเย็นเนี่ยก็จะกินกันที่ห้องนี้นั่นเองอ่าเทียวในโครง
กินกันโอ้ชี้ชี้ใหม่ซีแล้วก็อะไรนะ
พวกนี้จะเป็น detail รายละเอียดในโครงสร้างต่างๆ เช่นบ้านของตระกูลรอนวิสลีย์อ่าจะเป็นบ้านของวิสลีย์ก็จะอยู่ตรงนี้อ่าแล้วก็จะมีพวก อ่าพวกดีไซน์กับพวกโมเดลต่างๆอันนี้ฉันชอบมาก
อ่ะยังไงยังไง
คือมันเป็นบ้านที่ซมโซ่มากนะเว้ย แต่เป็นบ้านที่อบอุ่นมากๆ คือบ้านของรอนวิสลีย์อ่า อันนี้ก็คือตระกูลวิสลีย์จะอยู่ด้วยกันหมดเลย รวมถึงแฮร์รี่พอตเตอร์ก็จะชอบมาอาศัยบ่อยๆ ก็ดีไซน์หลายๆ อย่างของฮอกวอตส์เนี่ยก็จะได้มาจากมหาลัยออกวอตส์นะคะที่อยู่ออกฟอร์ดขอโทษ
ออกฟอร์ด และแคมบริดจ์
ห้าที่เราเพิ่งออฟฟันไหม
ออกฟอร์ดนะคะ อ่า ก็จะได้มาจากออกฟอร์ดในลอนดอนหรือ
แต่อันนี้คือออฟฟิศเนาะใช่ไหมออฟฟิศของของดัมเบิลดอร์เนาะ
ใช่ เอ้ยใช้คำพูดนะออฟฟิศ
ก็เขาเขียนอยู่ในอีดอออฟฟิศเนี่ย
ใช่อันนี้เป็นห้องทำงานของดัมเบิลดอร์ที่
มันบูลลี่กูค่ะเปลี่ยนที่อันนี้ล่ะคืออะไร
เอ้ย อ่าอันนี้จะเป็นห้องของทางเดินเอ้ยห้องโรงอาหารใช่อันนี้จะเป็นข้างบนเพดานแล้วข้างล่างจะเป็นโต๊ะ
อ๋อเอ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 อ
ก็จะเป็นแบบพวกการดีไซน์ต่างๆเนาะไม่ว่าแกมันมันมันลงลึกไปถึงกับพวกเสื้อผ้าละเอียดงาน detail ว่าเขาอะต้องใช้ผ้าแบบไหน
อ๋อ
เอออันเนี้ยเขามีบอกเลยว่าตอนที่เขาออกแบบอ่ะ
อืม
มันจะมีบอกเป็นชั้นชั้นชั้นเลยว่า อันนี้ใช้สำหรับฉากนี้ฉากนี้อย่างเงี้ยควิดดิชก็จะมีบอกว่าใน
อ๋อ
ใช
ควิดดิชจะมีรูปอะไรมีอะไรยังไงอะไรเงี้ย
่ เนี่ยควิสก็จะเป็นนะ อันนี้ก็เป็นตารางซุ้มเจอใช่ไหมเฮ้ยอะไรวะ
พี่โบ๊ท นู่น
อุ้ย
อุ้ย
อันนี้บันไดน่าจะเลื่อน
เขาให้ขึ้นได้ไหมวะ
ไม่ได้ไม่ได้
แต่มันเลื่อนได้นะ
มึงพูดมึงพูดว่าอะไรนะบันไดน่าจะเลื่อน
บันไดบันไดมันจะหมุนอย่างนี้นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมที่กูบอก
อ๋อเหรออ๋อนี่ไงนี่ไง อ่า
พี่ม่อน
อะไรคะ
ฉันได้ยินว่าแกอยากมีรูปขึ้นบนรูปพวกเนี้ย
ใช่ใช่ทำยังไง
ฉันจะพาแกไปถ่าย
ยังไงคะไปไป
มันจะมีจุดถ่ายตรงนั้นรูปสีเขียว แล้วเดี๋ยวมันก็จะมาขึ้นตรงนี้
แต่ชุดเราไม่เลิศเลยนะ
เออ
นอยอ่ะ
อันนี้ก็จะมี background ต่างๆ ให้เราถ่ายรูปเนาะ เพื่อจะมาขึ้นตรงนี้ไป เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเคโอเค ทุกคนตอนนี้ฉันตามหาตัวเองอยู่ คือเหนื่อยแล้วก็วุ่นวายมาก น่าจะอยู่อันนี้แหละมั้งเดี๋ยวก็มาแหละดูค่ะ มีคนบ้ามีคนบ้าไหมคะ นั่น ยังไงคะ
อันนี้ถ้าใครอยู่บ้านกริฟฟินดอร์ก็จะรู้ว่าอันนี้คือสุภาพสตรีอ้วนอ่ะก็คือจะเขาจะเป็นคนเฝ้าประตูของทางเข้าห้องนั่งเล่นของกริฟฟินดอร์
อ๋อ อ่า
ใครจะเข้าก็ต้องผ่านป้าคนนี้ก่อน
อ่า
นี่คือห้องนั่งเล่นของกริฟฟินดอร์ค่ะ
เออ อะไรคะคุณแม่พามาถ่ายอะไรคะ
อ่า วันนี้อะค่ะเราจะไปถ่ายรูปจบการศึกษากันแล้ว
เออ
อ๋อ
เข้าปุ๊บถ่ายจบการศึกษาเลย
เฮ้ย เออ
อ๋อ
เราก็จะ
อ๋อเขาบิ้วอยู่ตรงนู้นใช่ไหม
ไม่อันนี้อันนี้เป็นการเชียร์
ใช่ โอ้การเชียร์นี่กีฬา
กริฟ อ๋อเชียร์กีฬา
กีฬาชื่อว่าอะไรคะ
อะไรนะ
ไอไอที่มันตีอ่ะ
ควิดดิช
ควิสดิตเออควิสดิต
ควิดดิช
ที่ตีลูกอะไรเหมือนฮอกกี้ป่าวะ
กูออกเสียงไม่ถูกสักที
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็แพ้ละสิเนี่ย
เออเราไปสลิธีรินใช่เดี๋ยวเขาจะให้เลือกฝั่งด้วยนะว่าใครจะอยู่อยู่ฝั่งไหน
เราแพ้เลยอ่ะ ต้องอย่างนี้เลย แฮ ร์รี่พอตเตอร์
ใช่เขาจะให้เลือก ใช่เขาจะให้เลือกฝั่งแม่ก็ไปอยู่กริฟฟินดอร์บอกว่าลูกใส่กริฟฟินดอร์ทีเราก็ไปอยู่สลิธีริน
แฮ ร์รี่พอตเตอร์ นี่ชุดอยู่นี่ค่ะนี่
เออฉันบอกก่อนเลยพี่ม่อนพี่ม่อนตอนเชียร์แกต้องแกะผ้าพันคอแล้วแกชูสลิธีรินอย่างนี้เลยนะชูเลยแกจะเด่นมากเป็นนอน
อ๋อ ก็คือ
แล้วก็ไปอยู่ฝั่งนู้น
ตะกี้นี้พี่พนักงานเขาถามว่าเราจะอยู่เขาเราจะอยู่บ้านไหนแต่เขาดันมาเจอชุดพวกเราสองคนเขาบอกว่าไม่ใช่ซิลิเทลีน
เออ เออ ใช่ สลิธีริน
บ้านบ้าน
อะไรคะ
อันเนี้ยเขาจะมีสอนด้วยว่าถ้าเราอยู่บ้านไหน
ไหนคะบ้านนอกไม่ได้นะคะ
เวลาที่มันมีอะไรปุ๊บเราจะต้องทำท่ายังไง
อ๋อ
อ่า
เยโบส
งูกัด
เขามีวิดีโอสอนอยู่ตรงนี้ คือว่าถ้าเกิดถ้าเกิดอะไรขึ้นมาตกใจอะไรขึ้นมาเขาจะมีสไตล์ของบ้านเรา
อ๋อ ใช่เขาต้องให้เราแบบเป็นหน้าบึ้งหน้าอะไรอย่างนี้
สไตล์การเชียร์ของแต่ละบ้านก็จะไม่เหมือนกัน
ใช่ ไม่เหมือนกัน
ของเราจะดูไม่ค่อยแบบมีมารยาทเราจะดูรุนแรงหน่อย
ใช่ เกียวโหดๆอ่า
เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว นู่นเขาเข้าไปแล้วทุกคนนี่ก็จะมีพี่ทีมงานนะ
ควิดดิช
ในการสอนอยู่นี่ค่ะ
ตอนเด็ก
นี่สลิธีริ
สลิธีริน
นเราจะมาดู reference ในการแบบ reaction ในการในการเชียร์นะฮะ
ดูว่าเราจะมี acting ขนาดไหนเอ
เออมาแล้วมาแล้ว
อ
ได้เข้ามาแล้วค่ะได้เข้ามาแล้วเอาว่ะเอาว่ะอ๋อนี่เราอยู่บ้านสีเขียวนี่เขาก็จะบอก
นี่เราอยู่บ้านสีเขียว
จะบอกสีเลยหนูฉันก็อยู่ข้างหน้าค่ะเฮ้ยเขาก็จะให้เราแบบว่านี่เอาศอกวางอย่างนี้เป็นบรรยากาศการเชียร์พี่โบ๊ท เฮ้ โอ้ โอ้ เฮ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักมากอาริกาโต เฮ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักมาก
ถึงแม้ว่าจะฟังเขาไม่รู้เรื่อง <laughs> เสียงดังมาก่อนแกไปดูรูปกันค่ะไปดูรูปกัน
ตะโกนลั่นมาก
それでは早速見てみましょう。
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ว้าว เออหุ่นคุณเลยใหญ่มากเลยอะ เออโหดูบูดู เออ มีการมองเลยนะ ดูดิแย่งซีนมากโอ้โอ้
อันนี้ก็คือไม้กวาดที่ปังที่สุดในในเรื่องนะคะ ก็คือสองไม้กวาดนี้จะเป็นไม้กวาดปี สองพัน ที่เป็นของแฮร์รี่นะคะ แล้วก็เหนือยิ่งกว่าเดโกบาบับก็คือไปซื้อตัวรุ่นใหม่ก็คือตัว สองพันหนึ่ง อ่าซึ่งราคาแรงกว่าแพงกว่า แล้วพ่อนางซื้อให้ยกทีมเลยค่ะ เพื่อแข่งแข่งควิดดิชนี่เอง
อ่า
ต่อไปจะเป็นภาคที่พี่ม่อนกับฉันชอบที่สุดก็คือภาคสี่อ่าจะเป็นการแข่งถ้วยอัคนีเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าพวกโรงเรียนต่างๆที่มาแข่งในในอ่าถ้วยถ้วยอัคนีเนาะแมนแมนชายล้วนอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็จะมีผอเป็นคนนี้นะคะ
คือภาคสี่
แล้วก็ชุดนักเรียนของเดิมสแตงก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เขาจะมากับเรือแบบนี้ อ่าก็คือเรือเนี้ยจะดำน้ำมาเลย แล้วก็เพิ่งมาโผล่ตรงทะเลสาบของเอ่อฮอกวอตส์เนาะอันนี้ก็คือจะเป็นอ่าถ้วย ถ้วยอัคนีอีกแบบนึงแต่เป็นถ้วยใส่ชื่อ ตัวนี้จะเป็นเปลวไฟลุกขึ้นมาอ่าแล้วก็ใครที่อายุไม่ถึงสิบเจ็ดเนี่ยก็จะไม่สามารถลงแข่งในการประลองเวทนี้ได้อืมใช่
อ๋อ อ๋อเออแต่ว่าทำไมแฮร์รี่ถึงลงได้ล่ะ
เพราะว่า <coughs> มีคนโกงให้แฮร์รี่ มีคนแบบว่าไปใช้คาถาอะไรสักอย่างเพื่อยัดชื่อแฮร์รี่ให้ลงไปเพื่อให้เป็นไปตามแผนของท่านลอร์ดวอลเดอมอร์อ่าแล้วก็อันนี้จะเป็นโรงเรียนโบบาตองค่ะ
อ่า
จะเป็นโรงเรียน feel ในนั้นคือจริงๆอะโบบาตองอะมันไม่ได้เป็นโรงเรียนหญิงล้วนนะในนิยายอะแต่ว่าเขาทำให้มันเหมือนว่าเป็นโรงเรียนหญิงล้วนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมากับรถแบบนี้ค่ะ เป็นรถม้า แล้วก็จะมีม้าบิน
โอ้โหอลังการมาก
อ่าซึ่ง ม้าบินของนางก็กินเลือกด้วยนะ ต้องกินวิสกี้มอลเท่านั้นแบบว่ากินแบบมอลอ่ะเออ
อ๋อเหรอ เออนี่ดู detail ไม้กายสิทธิ์นะคะ ใช่
มีไม้ไม้
แต่ว่าขนาดขนาดหุ่นอะ
อืม
แค่หุ่นอะเขาก็แกะหน้าได้เหมือนมากเลยนะ
ใช่ใช่ก็คือเขาแกะสเกลให้รู้ว่าตัวละครเนี้ยเป็นตัวละครของใครอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือห้องอะไร
ห้องออฟฟิศของดับเบิลดอ
อ่าดับเบิลดอนะเออแต่ยังงับกระดอ อุ้ยแรงมากเลยเห็นไหมนะโดนกัดไปอีกหนึ่งทีอ่ะห้องนี้ก็จะเป็นห้องของทำงานของดับเบิลดอนะคะก็คือในห้องเนี่ยก็จะมีพวกอุปกรณ์ต่างๆที่เป็น
อ่ะยังไง
prop ของดับเบิลดออ่ะอันนี้ก็จะเป็นดับเบิลดอของสามเวอร์ชันนะคะคือเวอร์ชันที่หนึ่งที่สองเนี่ยจะเป็นคนเก่าที่คนคนเล่นก็คือคนนี้อาบัสดัมเบิลดอร์ซึ่งเขาตายในภาคสองในการถ่ายทำก็เลยภาคต่อๆไปก็เลยเอาคนนี้มาเล่นแทนเป็นดัมเบิลดอร์นะคะคือคนนี้คือที่เล่นในพวกฮอบบิทด้วยอะไรด้วยอ่ะก็จะเล่นหลายเรื่องเลยอันนี้ก็จะเล่นถึงภาคสุดท้ายเลย แล้วก็ในเรื่องของอ่า Fantastic Beasts ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งเป็นดัมเบิลดอร์ในร่างที่หนุ่มกว่าอ่าตอนนั้นก็จะเป็นอีกเรื่องราวนึงก็จะเป็นทางขึ้นไปห้องของออฟฟิศของดัมเบิลดอร์นั่นเองเขาจะพูดว่า
อ๋อ
Scribble มัน
อืม
อ่าแล้วก็จะ หมุนปุ๊บแล้วก็บันไดเนี่ยก็จะขึ้นมากึ๊กเหมือนเป็นลิฟต์ขึ้นไปอย่างงี้อ่า
อ๋อแต่ตอนนี้เหมือนเรากำลังจะเปลี่ยนเรื่องแล้วใช่ไหม
ไม่เปลี่ยนอันนี้จะเข้ามาในโซนของผู้เสพความตายพวกยูนิฟอร์มชุดต่างๆอ่าก็จะเป็นรายละเอียดยูนิฟอร์มชุดเริ่มตั้งแต่ไม้กายสิทธิ์เลยตัวละครในแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะก็จะเป็นตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ไม้แฮร์รี่พอตเตอร์ไม้ของสเนปไม้ของดัมเบิลดอร์
อ๋อ เรากำลังจะก้าวเข้าสู่กระทรวงเวทมนต์แล้วทุกคนโอ้โหอลังการมาก หุยสวยมาก โอ้โหเห็นไหมบอกแล้วว่าเราควรมีชุดโอ้โห ได้ปะ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาช้อปปิ้งของแฮร์รี่บ้างว่าเราจะได้อะไรกลับบ้านไปตอนนี้ต่อคิวดูกระเป๋าอยู่ สวยมาก มันมีความเป็นกลิ่นไม้อ่ะคือถ้าเราเอากลับไปเราจะใส่อะไรดีวะ
เออต้องมีว่า
ว้ายน่ารักนะ
อืมน่ารักมาก
นี่ขนมแฮร์รี่น่ารักอ่ะว้าวโอ้ย
เออ ありがとうございます
นี่สเนป
สเนป
พี่
สเนป
อ๋อ
โอ
สเนปอันนี้ไม้ก็จะ
ว้าวอันนี้สวยมาก
ของวอนเดอร์มอร์
วอเตอร์มอร์ว้าวคุณสแน็คหยิบสแน็คสเนปเออ นี่ เช็คเช็คของโอ้ยมี detail ในการเปิดด้วยว่า นี่ของสเนปนะครับเราต้องเลือกกล่องไหนอะ
จะเอาส่งไหม
ฉันอยากได้สองไม้เหมือนกันเลยอะ
เออฉันเอาวีได้เบลชิกด้วยซื้อเลยซื้อไปเลยก็
this one เอาไปเลยฉันอยากได้ขออีกไม้หนึ่งมีความเป็นแฟชั่นอยู่เหมือนกันนะงั้นเดี๋ยวเราก็มาเช็คของแป๊บนึงอันนี้ลิกาโต
เตอร์คุมข้างนอก
มันยังไม่จบเพียงแค่นี้เราจะเดินตามหาเสื้อคลุม
ใช่เออ
เขาบอกว่าอันนี้ถ้ากดนานๆจะเห็นตัวผู้พิทักษ์เดี๋ยวลองดู เนี่ยเหรอ เนี่ยตัวผู้พิทักษ์เหรอ ไม่ต้องแปลกใจเลยที่ footage เราเหลือแค่นี้เพราะว่าเราเอาเวลามาช็อปกับพวกนี้ค่ะทุกคน และนี่ก็คือโอ้โห
เสียหาย
ไปค่ะเราจะไปจ่ายตังค์กัน คืองงมาก ตอนเข้ามาเนี่ยเป็นสลิธีริน ตอนออกไปเป็นฮัฟเบอร์พับ เอองงมาก คืออยู่ๆก็ถูกโฉลกกับสีเหลืองเข้ามาทันทีขออนุญาตย้ายบ้านกลางทาง
เออ
คือก็ต้อนรับแฟนคลับคนใหม่ด้วยนะคะ เออเพิ่งเข้า
ปีหน้าใช้เป็นเซตซีริชลินเหมือนเดิม
อ่าฮัลโหล
เป็นไงคะ
เข้าไปตอนเที่ยงครึ่ง ตอนนี้กี่โมงคะ
ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงครึ่ง
ดูสิ ห้าโมงครึ่งทำอะไรลงไปคะ
เสียหายไปกี่บาทคะ
เป็นเงินไทยประมาณ เดี๋ยวไปบอกอีกคลิปนึงดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเราจะทำคลิปแบบว่าแกะเขาเรียกว่าอะไร
เออ
เปิดกรุละกันของที่ได้จาก
เออ
Warner Brothers ก็สำหรับใครที่อยากจะมา Warner Brothers เนาะ ก็ต้องให้เวลากับเขาเลยหนึ่งวัน เพราะว่าพี่มันกับพี่โบ๊ทอะพลาดมาก พลาดที่ไม่รู้
อืม
ไม่รู้ว่าข้างในมันจะว้าว มันจะอลังการขนาดนี้ และที่สำคัญคือทุกอย่างต้องมีคิว ต้องมีการรอนะทุกคน ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตาม อี พี ต่อไปกับการเปิดถุงแล้วกัน
อืม ของพวกเราเออเปิดถุง
เปิดถุงจาก Warner Brothers ที่ญี่ปุ่นแล้วกันว่าพวกเราได้อะไรมาบ้าง บอกเลยว่าเจ็บจุกว้าวปังช่ำ
ท็อปแรงมาก
เดี๋ยวจะทำคลิปจบ อี พี หนึ่งก็คือเป็นการสรุปค่าใช้จ่ายจากการมาเที่ยว
อืม
Japan แล้วก็จะแจกทริปด้วยเผื่อใครสนใจในแบบจะตามมามาตาม
อืม
plan เราเพราะว่าเรามาเก็บได้หลายเมืองมาก
ใช่แล้ว เออ
อย่าเพิ่งจากไปไหนนะคะ กดปักหมุดไว้เลย
อืม
มาแน่ โอเค คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนาะ สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะอืมว้าววันนี้กินอะไร
ย เออ